ดูผมด้วย
ดีค่ะ มุมนี้
ต้องเช็ดหน่อยป่ะ
พี่บินมาไกลนะยืนนิ่งๆนะ
ไว้กินข้าวยัง
ยัง ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จเลย ได้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ไก่เรียกชื่อตอนเขาอยู่
ทำไมหน้ามืดเงี้ย
เยอะแต่ว่า แต่กลับมายังไม่ได้เลยกลับก็น้องยังไม่ออกมาน้องหยิบของอยู่
โอ้ย อย่าอย่าเบียดเขาไม่ดิอย่าเบียด
เหมือน ผ่านอ่ะ
กัปตัน
กัปตันหยิบของอยู่หยิบของอยู่
ไม่ไม่จะเบียดเข้ามาเดี๋ยวเบียด
อะไรนิดนึง
นับหนึ่งสองสาม
เออ นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อ่าเรียก
เออ
อ้อมไปไหนวะ
กัปตันกัปตัน โอ้โหเต็มเลย
มาก
ยังอยู่
อ๋อโอเค เอาให้กินก่อน
ทำไมทำหน้างั้นนะลูก
นั่นแหละตลอดอะ ได้ได้แต่ข้างหลังอย่าเบียดกันนะ
เดี๋ยวเราเปิ้ล
เรียก
ช่องไว้
กินอยู่
กินอยู่
ไม่ไม่ได้ละดูละ ไม่เป็นไร
ไม่ทันนะ
แฟนคลับนะครับขอโทษนะครับถอยเข้าหน่อยนิดนึงถอยเข้าหน่อยเดี๋ยวจะได้ได้ถ่ายทุกคนไม่งั้นนี่เบียดเข้าไปไม่ได้ถ่ายหรอกครับ
พี่แม่เข้าวงในมากเลย
เออถอยออกมาถอยออกมาเออแล้วเดี๋ยวเราเรียกได้ถ่ายกันทุกคน แป๊บนึงแป๊บนึงกัปตันไว้ครับขอพี่รูปหนึ่งตรงนี้หน่อยพี่ยังไม่ได้พูดเลย
ใครนะ
อ่ะถอยแป๊บนึงอย่าด้านข้างหลังถอยนิดนึงอย่าได้ทุกคน อ่ะถอยเดินถอย คู่คู่เดินคู่ ถอยหลังนิดนึง ถอยหลังพี่นึงถอยหลังพี่นิดนึงนิดนึงนิดนึงโอเคประมาณนี้ อ่ามากล้องนี้นะกล้องกลางก่อนนะโอเคมา รูปนึงอ่ะออกมาข้างหน้านิดนึงอ่านิดเดียวพอโอเคมาหนึ่งสอง เล่นเล่นหน่อยเล่นเล่นกันรูปนึงโอเคหนึ่งสองมา โอเค
อันนี้ก็ยิงไม่ทันแล้วเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยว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 ถ่ายข่าวกัน ได้ไหม อ่าเชิญเลยพี่หลบให้
ตัวจะพัง